เรื่องเล่า เสียงจากกระจกมองข้าง ผมเป็นไรเดอร์ครับ ขี่ส่งของมาหลายปีแล้ว ปกติลูกค้าไม่ค่อยให้ทิปหรอกครับ แต่พักหลังมานี่แปลกตรงที่หลายคนให้ทิปเยอะผิดปกติ และก็มักพูดเหมือนกันแทบทุกคนว่า ลูกสาวพี่น่ารักดีนะ ใส่ชุดนักเรียนด้วยหรอ ตอนแรกผมก็งงๆ หัวเราะกลบๆไป เพราะผมอยู่คนเดียว ไม่มีลูก ไม่มีเมีย ก็คิดว่าคงมองผิดกันเองมั้ง แต่พอหลายครั้งเข้า ผมเริ่มเอะใจ บางทีไปส่งของตอนกลางคืน จะมีคนเดินผ่านแล้วยิ้มให้แบบแปลกๆ เหมือนเขายิ้มให้ใครบางคนที่อยู่ข้างหลังผม คืนหนึ่ง ผมติดไฟแดงอยู่หน้าวัด ผู้หญิงคนหนึ่งในรถข้างๆ ลดกระจกลง แล้วโบกมือให้เบาะหลังของผม เธอยิ้ม ยิ้มกว้างมาก ก่อนจะหันกลับเข้าไปในรถเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมลองหันไปมองตาม แต่เบาะซ้อนท้ายของผมมันว่างเปล่า หลังจากคืนนั้น ผมเริ่มสังเกตอะไรมากขึ้นครับ เวลาไปส่งของตอนจอดรถหน้าบ้านลูกค้า ผมมักจะเห็นเขามองมาที่เบาะหลังผมก่อนเสมอ บางคนถึงกับยกมือไหว้ เหมือนไหว้ใครบางคนที่ผมมองไม่เห็น ตอนนั้นผมก็แค่ฝืนยิ้ม ไม่อยากคิดมาก แต่ในใจมันเริ่มรู้สึกหน่วงหน่วงๆเหมือนมีอะไรติดหลังคอ คืนต่อมาฝนตกครับ ผมขี่รถผ่านสะพานแถวตลาดเก่า น้ำกระเด็นใส่จนเสื้อชุ่มไปหมด พอหยุดรถตรงไฟแดง ผมหันไปดูในกระจกมองข้าง ในกระจกเหมือนมีเงาเล็กๆ นั่งก้มหน้าอยู่ข้างหลัง ผมรีบหันกลับมามองตรงๆ ไม่มี แต่ในกระจกมันยังอยู่ ผมหายใจแรงขึ้น แล้วอยู่ดีๆ ก็รู้สึกหนักที่เบาะหลัง เหมือนมีคนมานั่งซ้อนจริงๆ ผมบอกกับตัวเอง คิดไปเอง อย่าคิดมาก แต่ยิ่งพูด น้ำเสียงในหัวก็เริ่มสั่น เพราะผมแน่ใจ ตอนนั้น บนเบาะหลัง มันไม่ว่างเปล่าอีกต่อไปแล้ว หลังจากคืนที่เห็นเงาในกระจก ผมพยายามไม่คิดมากครับ บอกตัวเองว่าแสงสะท้อนมั่วๆ แค่นั้นแหละ แต่ตั้งแต่นั้นมา เวลาขี่รถตอนกลางคืน ผมจะได้กลิ่นน้ำหอมบางอย่าง ลอยมาเบาๆ กลิ่นเหมือนน้ำหอมเด็กนักเรียน ที่ผมเคยได้กลิ่นบ่อยๆ ตอนรับส่งของแถวโรงเรียนหญิงล้วน แปลกตรงที่ผมไม่ได้บรรทุกใครเลย กล่องส่งของก็ปิดสนิท ไม่มีขวดน้ำหอม ไม่มีอะไรเลย บางคืน กลิ่นนั้นแรงจนรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆหู มีเสียงหายใจเบาๆ แทรกเข้ามาในไมค์หมวกกันน็อก เฮ้อ พี่ เสียงมันเบามาก แต่ชัดพอจะทำให้ผมเย็นวาดทั้งตัว ผมรีบจอดรถข้างทาง ดึงหมวกออก มองรอบๆ ไม่มีใคร แต่บนเบาะหลัง เปียกชุ่มไปด้วยน้ำ ทั้งที่ฝนยังไม่ตก ผมยืนมองมันอยู่นาน ก่อนจะพูดเบาๆ กับตัวเอง มันคงแค่ฝัน หรือไม่ก็จิตหลอน แต่ในใจ ผมรู้ว่ามันไม่ใช่แล้ว ผมเริ่มนอนไม่หลับครับ ทุกครั้งที่หลับตา ผมจะได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนรอบรถ บางคืนมีเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะแผ่วๆ เหมือนมาจากในหมวกกันน็อก มันไม่ได้ดังมาก แต่มันชัด ชัดพอจะทำให้ผมรู้ว่ามันอยู่ใกล้จริงๆ ผมพยายามเบี่ยงความคิดโดยการเปิดแอปดูงานใหม่ๆ เลื่อนฟีดข่าวไปเรื่อยๆ แล้วภาพหนึ่งก็โผล่ขึ้นมา นักเรียนหญิง ม.ต้น เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไม่ทราบสาเหตุ คนขับหลบหนี ผมใจเต้นแรง ข่าวนั้นมันเก่าแล้ว แต่รูปในข่าว ผมจำได้ เด็กคนนั้น ผมเคยเห็น เห็นในคืนนั้น คืนที่ผมขี่รถเร็วเกินไป ฝนตกหนัก ถนนลื่น ตอนนั้นผมแค่เบรกไม่ทัน เธอล้มลงตรงหน้า ผมลงไปดู เห็นเลือดซึมตรงขมับ แล้วผมก็หนี ผมพยายามลืม แต่ทุกครั้งที่ได้กลิ่นน้ำหอม หรือเห็นเงาในกระจก ผมรู้เลยว่า เธอยังไม่ยอมให้ผมลืมแน่ๆ คืนนั้นผมเปิดคลิปจากกล้องติดหมวกดูครับ อยากพิสูจน์ให้แน่ว่าสิ่งที่เห็นมันแค่ภาพลวงตา คลิปเริ่มต้นด้วยเสียงฝนกระทบหมวกดัง แปะ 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 ผมขี่ผ่านถนนมืดๆ ไฟส่องทางกระพริบเป็นจังหวะ ตอนแรกทุกอย่างก็ดูปกติ จนถึงช่วงไฟแดงหน้าวัดเก่า ในคลิปผมเห็นมือเล็กๆ วางอยู่บนไหล่ผม แค่เสี้ยววินาทีเดียว ก่อนภาพจะสั่น แล้วหายไป ผมย้อนดูซ้ำหลายรอบ ยิ่งดูก็ยิ่งมั่นใจว่ามันไม่ใช่แสงไฟ มือเล็กนั้นซีด นิ้วเรียวยาวเหมือนเด็กผู้หญิง แล้วเสียงในคลิปก็ดังขึ้น เสียงหายใจเบาๆ แทรกเข้ามา ตามด้วยเสียงเด็กพูดช้าๆ อย่าทิ้งหนูไว้ตรงนั้นนะ พี่ ตอนนั้นผมปิดคลิปแทบไม่ทัน มือสั่นจนจับโทรศัพท์ไม่อยู่ หัวใจเต้นแรงอยากทะลุอก ผมรู้เลย ไม่ใช่ภาพ ไม่ใช่เสียงหลอน เธอกลับมาจริงๆ
หลังจากเจอคลิปนั้น ผมแทบไม่กล้าออกไปขี่งานอีกเลยครับ แต่งานมันก็ต้องทำ ผมยังต้องส่งของ ต้องกิน ต้องอยู่ คืนหนึ่ง ผมเปิดแอป มีออเดอร์เด้งขึ้นมา รับของจากร้านน้ำเต้าหู้หน้าวัดเก่า ผมลังเล เพราะวัดนั้นเองที่ผมเห็นเงาในกระจกทุกครั้ง แต่เหมือนมีบางอย่างบังคับให้กดรับ ผมขี่ไปถึง ร้านปิดเงียบ ไม่มีคน ไม่มีแสงไฟ แต่ในแอปขึ้นว่า ลูกค้ารับของแล้ว ผมมองจอ แล้วอยู่ดีๆ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา เบอร์ไม่ขึ้นชื่อ แค่เสียงเด็กพูดเบาๆ พี่ หนูหนาว ผมหันซ้ายขวา ไม่มีใคร แต่ได้กลิ่นน้ำหอมจางๆ ลอยมาตามลมอีกครั้ง ผมใจเต้นแรงจนแทบลืมหายใจ พอเงยหน้าขึ้น เห็นเงาเล็กๆ ยืนอยู่ใต้ไฟถนนหน้าวัด เด็กในชุดนักเรียน ผมเปียกแนบหน้า ยืนเฉยๆ แล้วค่อยๆ เงยหน้าขึ้นช้าๆ ผมกระชากคันเร่งหนีออกมาทันที แต่ไม่ทันสังเกตเลยว่า บนเบาะหลังของผม เปียกน้ำทั้งแถบ หลังจากคืนที่วัด ผมไม่ได้นอนเลยครับ ทั้งคืนผมเอาแต่นั่งมองหมวกกันน็อกวางอยู่ตรงโต๊ะ จนถึงเช้า ฝนตกอีกแล้ว ผมบอกตัวเองว่าต้องจบเรื่องนี้ เลยขี่รถออกไปตามถนนเส้นเดิม เส้นที่เกิดเหตุ ระหว่างขับ ผมเปิดกล้องไว้ อยากรู้ให้แน่ว่าสิ่งที่เห็นมันคืออะไรกันแน่ เสียงฝนดังผ่านไมค์ แปะ แปะ แล้วอยู่ดีๆ ก็มีเสียงหายใจเบาๆ ดังขึ้นมาในหูข้างขวา พี่ ผมสะดุ้ง หันมองซ้ายขวา ไม่มีใคร แต่ในกระจกมองข้าง ผมเห็นเงาเล็กๆ เด็กผู้หญิงชุดนักเรียน นั่งก้มหน้าอยู่ตรงเบาะหลัง ผมเหยียบคันเร่งหนีเต็มที่ แต่ยิ่งขี่ น้ำตาก็ไหล เพราะเสียงในหมวกกันน็อกดังขึ้นเรื่อยๆ หนู อยาก กลับบ้าน ผมหายใจแรง มือสั่น พอถึงไฟแดง รถดับ ในกระจก เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าเปียกฝน ซีดจนเกือบขาว แต่รอยยิ้ม เหมือนเด็กดีที่กำลังรอใครบางคนมารับกลับบ้าน หลังจากคืนนั้น ผมไม่ไหวแล้วครับ ทั้งเสียง ทั้งเงา ทั้งกลิ่น มันไม่หายไปสักอย่าง เหมือนเธออยู่ทุกที่ที่ผมขี่ผ่าน ผมคิดอยู่นานว่าถ้าจะจบเรื่องนี้ ผมต้องกลับไปที่เดิม ที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น ผมเปิดกล้องอีกครั้ง ขี่ฝ่าฝนกลับไปยังถนนเส้นนั้น ระหว่างทางทุกอย่างดูเงียบผิดปกติมาก ไม่มีรถ ไม่มีคน ไม่มีแสงจากบ้านเรือนเลย ผมหยุดรถไว้ตรงหัวโค้งหน้าโรงเรียน ตรงจุดที่ 2 ปีก่อน ผมเคยขับเร็วไปหน่อย แล้วชนใครบางคนล้มตรงนั้น ผมจอดรถไว้ข้างทาง เดินลงไป เสียงฝนตกใส่หมวก ดังสม่ำเสมอจนเหมือนจังหวะหัวใจตัวเอง ผมหยุดยืนตรงกลางถนน พูดเบาๆ ว่า หนู ถ้าหนูยังอยู่ พี่กลับมาแล้วนะ ตอนนั้น ลมเย็นๆพัดมาปะทะหน้า เบา แต่เย็นจนชา แล้วกลิ่นน้ำหอมจางๆ ก็ลอยมากับลมอีกครั้ง ผมหลับตา แล้วได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงตอบกลับมาช้าๆ หนูอยู่ตรงนี้ พี่เห็นหนูไหม ผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น กลางฝนที่เทลงมาไม่หยุด ไฟถนนกระพริบเป็นจังหวะ เหมือนหายใจของใครบางคน ผมค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วก็เห็นเธอ เด็กผู้หญิงในชุดนักเรียน ยืนอยู่กลางถนนตรงหน้า ผมเห็นผมเธอเปียกแนบหน้า เสื้อเปียกชุ่ม เท้าเปล่า มีรอยถลอกที่หัวเข่า เธอยืนเฉยๆ ไม่พูด มีเพียงรอยยิ้มบางๆ บนใบหน้าซีดๆนั่น ผมอยากจะพูดอะไรออกไปสักอย่าง แต่เสียงผมมันสั่นจนพูดไม่ออก หนู ขอโทษนะ ผมพูดเท่านั้น น้ำตาก็ไหลออกมาเอง เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาเธอมองตรงมาที่ผม ดวงตานั้นไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียด แต่มันเศร้า เหมือนอยากให้ผมพูดอะไรที่ยังไม่ได้พูด แล้วเธอก็ยกมือขึ้นชี้ไปที่หมวกกันน็อกในมือผม เสียงเด็กพูดเบาๆแทรกเข้ามาในหูอีกครั้ง พี่ เปิดกล้องสิ ผมยกกล้องขึ้นมา ฝนยังคงตกไม่หยุด ภาพสุดท้ายที่เห็นก่อนจอสั่น คือเธอค่อยๆเดินเข้ามาหา จนเต็มเฟรม แล้ว ยิ้ม เช้าวันถัดมา ผมเอากล้องจากหมวกกันน็อกมาส่งตำรวจครับ ตั้งใจจะมอบตัว ไม่อยากหนีอะไรอีกแล้ว ห้องสอบสวนเงียบ มีแค่เสียงพัดลมเพดานหมุนช้าๆ กับเสียงฝนตกเบาๆจากด้านนอก ร้อยเวรเปิดคลิปสุดท้ายในกล้อง ภาพมันสั่นๆ มัวๆ เหมือนถูกฝนกลบเลนส์ แต่เห็นชัด ผมยืนอยู่กลางถนน ตรงหน้าผม มีเงาเล็กๆของเด็กผู้หญิงในชุดนักเรียน เธอเดินเข้ามาใกล้ ก่อนจะหยุดตรงหน้า แล้วพูดคำหนึ่งเบาๆ หนู กลับบ้านแล้วนะ พี่ ภาพค่อยๆมืดลง เหลือเพียงเสียงฝน ไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีอะไรเลย ผมมองจอนั้นอยู่นานมาก น้ำตามันไหลออกมาเอง โดยไม่รู้ตัว ผมหันไปบอกตำรวจเบาๆ ผมคือคนขับคืนนั้นครับ แล้วก็ยื่นมือให้ใส่กุญแจ ก่อนจะลุกขึ้น เดินออกจากห้อง เงยหน้ามองฟ้าที่เพิ่งหยุดฝน แสงแดดลอดผ่านเมฆลงมาบางๆ ผมคิดในใจ บางที เธออาจจะกลับถึงบ้านแล้วจริงๆ
บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่ผี แต่อาจเป็นความผิดที่เราพยายามทำเป็นลืม ความลับไม่ได้หายไปไหน มันแค่รอเวลาให้เราเงยหน้า มองมันตรงๆ เหมือนกระจกมองข้างของชีวิต ต่อให้เราหันหน้าหนีแค่ไหน เงาที่เราทิ้งไว้ข้างหลังก็ยังสะท้อนกลับมาอยู่ดี อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิด ต้องกลายเป็นเสียงเรียกจากใครอีกคนในความมืด เพราะบางครั้ง การยอมรับผิดในวันนี้ อาจช่วยให้คนที่จากไป ได้กลับบ้านจริงๆ และให้เราที่เหลืออยู่ ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง